เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับ วันนี้ครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาอัปเดตเกมใหม่ที่เป็นเกมฟรีบนฝั่ง พี ซี กันดูบ้างนะครับปีนี้ต้องบอกเลยว่าเกมใหม่ออกมากันค่อนข้างเยอะครับ มีทั้งเกมฟอร์มใหญ่ยักษ์เกมสเปคเบาปะปนกันไป ใครที่อยากได้เกมฟรีเอาไว้เล่นกับเพื่อนๆหรือเอาไว้เล่นชิลคนเดียวเนี่ยก็มาลองดูคลิปนี้กันก่อนได้เลยครับจะมีเกมอะไรที่เปิดใหม่กันบ้าง ก่อนจะไปดูประจำคลิปนี้ อย่าลืมแอดฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม XDefiant เกม Multiplayer Shooter เอฟ พี เอส ครับ ที่จะรวมเอาตัวละครในจักรวาลของ Ubisoft มาสาดกระสุนยิงกันแบบ หก วี หก แน่นอนว่าจุดเด่นแรกก็คือตัวละครนี่แหละครับ ที่ขนเอาตัวเด็ดๆจากเกมดังในค่ายเนี่ยมาแบ่งเป็นคลาสให้เราเลือกเล่น ซึ่งแต่ละคลาสนั้นจะมีความเชี่ยวชาญในด้านการใช้งานอาวุธ และความสามารถที่แตกต่างออกไป แถมรองรับการ custom หน้าตาและก็อาวุธได้อย่างเต็มที่อีกด้วย gameplay ของเขาเนี่ยเน้นความสมจริง เล่นเป็นทีมเวิร์กและเราเนี่ยต้องใช้กลยุทธ์ต่างๆครับในการสร้างความได้เปรียบจากศัตรูพ่วงด้วยงานอาวุธหลากหลายรูปแบบที่มีให้เราเลือกใช้งานกัน ตัวเกมนั้นมาพร้อมกับโหมดการเล่นสนุกๆที่เขาใส่กันไว้เพียบครับ ตอบโจทย์ทุกสายการเล่นคอเกม shooter กันแบบที่สุดแล้ว บวกกับงานภาพกราฟิกตามคลิปที่เห็นนี้กันเลยนะครับ กราฟิกค่อนข้างทรงดีเลย แถม cross platform ได้ทั้ง พี ซี แล้วก็คอนโซลกันด้วย เปิดให้เล่นฟรีกันแล้วครับ เล่นได้หลายคนด้วยละงานนี้ เกมต่อไป OnceHuman เกมแอคชั่นเอาชีวิตรอดปนความสยองขวัญที่จะพาเราเข้าไป craft ของสร้างบ้านตามหาไอเทม แล้วก็เอาชีวิตรอดจากเอเลี่ยนต่างดาวสำหรับเกมนี้นั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งสุดยอดเกมที่น่าจับตามองครับ การันตีผลงานคุณภาพจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง NetEase มาเอง โดยภายในเกมนั้นจะเป็นรูปแบบ เอ็ม เอ็ม โอ Open World ครับ ที่มีทั้งโหมดการเล่น พี วี พี แล้วก็ พี วี อี สามารถรวมทีมกับเพื่อนของเราได้ เพื่อช่วยเหลือในการต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาด มีการต่อสู้แย่งชิงทรัพยากรภายในเกมกันได้ด้วยนะครับ ระบบการเล่นเนี่ยถือได้ว่าจัดกันมาเต็มๆครับ ที่ชอบเลยครับคือระบบของการต่อสู้ที่ทำออกมาได้ดุเดือดเร้าใจครับ ทั้งการต่อสู้แบบซึ่งๆหน้า หรือจะเป็นแบบ stealth ลอบเร้นก็ทำกันได้ทั้งหมดนะ งานภาพกราฟิกก็ประมาณคลิปที่เห็นนี้เลยครับ กราฟิกถือได้ว่าค่อนข้างโหดสวยงามแบบ Next Gen ครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมเปิดให้เล่นฟรีบนฝั่ง พี ซี กันได้แล้วนะ ใครเล็งไว้ตามไปลองกันดูได้เลยครับ ถัดมาเป็นเกม Sneak Out นี่คือเกมซ่อนหาแอบหนีตายสไตล์ Dead by Daylight ครับ ที่เขาเนี่ยจะมาในเวอร์ชั่นกราฟิกแบบน่ารักตะมุตะมิทรงนี้กันเลยนะครับ แน่นอนว่าตัวเกมเนี่ยรองรับการเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้กว่า หก คน แบ่งเป็นฝ่ายไล่ล่า หนึ่ง คน ที่เหลือเป็นคนซ่อนครับ ที่ต้องหาทางหนีรอดไปให้ได้ map เกมของเขาเนี่ยจะเป็นปราสาทผีสิงครับ ผู้เล่นฝั่งเอาชีวิตรอดต้องเน้นการทำภารกิจและหาทางออกครับ ซึ่งขณะฝั่งไล่ล่านั้นก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางให้ได้นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นไปตาม step ของเกมแนวนี้นะครับ แต่ว่ากิมมิคของเขาคือฝั่งนี้เนี่ยสามารถวางกับดักปั่นป่วนฝั่งล่ากันได้เช่นกัน แถมเมื่อตายแล้วเนี่ยยังสามารถเป็นผีมาช่วยเพื่อนที่เหลือกันได้อีกด้วย งานภาพกราฟิกเป็นแบบ ทรี ดี ค่อนข้างสวยคมนะ โมเดลตัวละครจะเป็นเจ้าเพนกวินที่สามารถ customize ชุดแฟชั่นกันได้แบบไม่ซ้ำเลย เปิดให้เล่นฟรีกันแล้วครับ แถมรองรับภาษาไทยกันด้วย เอาไว้เล่นสนุกๆกับเพื่อนๆของเราได้ครับ The First Descendant นี่คือเกมเล่นฟรีมาใหม่สดๆร้อนๆครับ ที่กระแสแรงเอาเรื่องเลยครับสำหรับ The First Descendant นั้นจะเป็นแนว action shooting ครับ ที่จะให้เราเป็นผู้สืบทอดพลังพิเศษ ออกทำภารกิจปกป้องมนุษยชาติจากเผ่าพันธุ์ของเอเลี่ยนครับ ธีมเกมนี้มาแบบสไตล์ไซไฟนะ คล้ายๆกับเกม Warframe เลย ตัวเกมครับ เน้นการเดินหน้ายิงแหลกแจกกระสุนในมุมมองบุคคลที่ สาม กราฟิกนั้นทรงดี ภาพสวยแบบ Next Gen ครับ ด้วยขุมพลัง Unreal Engine ไฟว์ สามารถเล่นแบบ co-op กับเพื่อนได้สูงสุด สี่ คน มีตัวละครสวยๆ เท่ๆ ใส่ชุดเกราะนักรบกันมาเพียบครับ เราสามารถปรับแต่งตัวละครใส่ costume ติด skin อาวุธ เพื่อเพิ่มความสวยงาม หรือจะเป็นการพัฒนาตัวละครของเราให้แข็งแกร่งทำภารกิจต่างๆ ให้ผ่านไปได้ครับ เกมนี้แอคชั่นของเขาเนี่ยค่อนข้างมันเลย ยิงเอเลี่ยนกันได้แบบต่อเนื่องไม่มียั้งละครับ ยิ่งตอน fight กับบอสเนี่ยถือว่าท้าทายสนุกจริง ต้องอาศัยความร่วมมือเป็นทีมเวิร์คครับ แล้วการวางแผนกลยุทธ์กันพอสมควร โดยรวมจัดว่าเป็นหนึ่งเกมเล่นสนุก ยิ่งเล่นกับเพื่อนเป็นทีมแล้วก็เกมนี้ยิ่งน่าสนใจครับ มาจัดกันต่อด้วยเกม Dark and Darker เกมผจญภัยสำรวจ dungeon โคตร hardcore ครับ ที่จะให้เราออกตะลุยเอาชีวิตรอดใน dungeon สุดโหดแบบ พี วี พี วี อี ตัวเกมจะมาในมุมมอง เอ ฟ พี เอส บุคคลที่ หนึ่ง เลย setting อยู่ในโลกแฟนตาซียุคกลาง มีระบบของคลาสอาชีพให้เลือกเล่น ระบบ gameplay มีการผสมผสานหลายแนวครับ ทั้งแบบ อาร์ พี จี Battle Royale แล้วก็ Dungeon Crawler เข้าไว้ด้วย คร่าวๆเลยเนี่ยคือเราต้องไปตามล่าหาสมบัติแล้วก็หลบหนีเอาของมาขาย มีทั้ง part ของการต่อสู้กับ monster จุดนี้คือเอาลงอย่างจริง หรือใครที่จะเป็นสายแย่งชิงสมบัติกับผู้เล่นด้วยกันเองก็ทำได้ครับ ดักปล้นเอาแบบให้หมดเนื้อหมดตัวกันไปเลย เกมนี้เล่นได้ทั้งแบบคนเดียวจะ co-op กันได้ ความยากเนี่ยถือว่าไม่เป็นสองรองใครครับ แถมเปิดให้เล่นฟรีกันอีกด้วยครับ ใครที่กำลังอยากได้เกมแบบเล่นฟรีท้าทาย dungeon เนี่ยลองดูเกมนี้ครับ เกมต่อไป Palia เกมผจญภัยปลูกผักสร้างบ้านครับ ที่จะมาในธีมแบบโคตรแฟนตาซีสำหรับเกมนี้การเล่นเนี่ยจะมาสไตล์ เอ็ม เอ็ม โอ เลย ที่ให้อารมณ์ประมาณพวกคล้ายๆกับเกม Genshin และก็ Harvest Moon กันอีกแล้วครับ ตัวเกมจะให้เราเนี่ยทั้งออกเก็บเวล ฟาร์ม monster ใน map แล้วก็มีให้ตัดไม้ขุดแร่สร้างบ้าน craft เฟอร์นิเจอร์รวมถึงทำฟาร์มปลูกผักทำอาหารอะไรแบบนี้กันด้วยนะ ซึ่งทุก activity ของเราเนี่ยจะได้รับค่า อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดที่ชอบมากๆครับคือโหมดของการสร้างบ้านที่มีให้ออกแบบตกแต่งพื้นที่กันแบบจริงจังมากๆ มีให้เล่นกับเพื่อน add friend party เยี่ยมชมบ้านชมสวนของผู้เล่นคนอื่นกันได้แบบไม่มีเหงาครับ เกมนี้รับประกันว่าไม่โดดเดี่ยวแต่ประการใดแถม map นี้ยังใส่กันมาให้แบบกว้างๆแบบ Open World ครับ บวกกับงานกราฟิกที่ดูดีแฟนตาซีจัดเต็มครับ เปิดให้เล่นฟรีกันด้วย หากใครที่ชื่นชอบเกมแนวแบบผจญภัยครับ ฟาร์มของหาไอเทมต่างๆ craft นู่นสร้างนี่ครับ เกมนี้ถือว่าเล่นได้ยาวๆครับ เกมต่อไป Vivaland เกมสร้างบ้านเล่นฟรีมีภาษาไทยครับ รองรับระบบ co-op เล่นกับเพื่อนได้กว่า แปด คน ช่วยกันสร้างบ้านในฝัน โดยตัวเกมนั้นมาแบบ sandbox ที่จะมอบอิสระในการเล่นสูงจริงๆ จะสร้างบ้านแบบไหนก็ได้ตามสไตล์ของเราเลยครับ ปรับกันได้ทั้งหมดทั้งความสูงความกว้าง รวมไปถึงขนาดของวัตถุต่างๆ มาพร้อมกับชุดเครื่องไม้เครื่องมือในการออกแบบและก็ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ครับ แก้ไขเปลี่ยนสีเปลี่ยน palette กันได้แบบ อาร์ จี บี กันไปเลยเกมนี้ครับเน้นสร้างไม่เน้นใช้ชีวิตอะไรให้วุ่นวายครับ มาพร้อมกับสเปคขั้นต่ำที่เบาจริงครับ เล่นฟรีบนแพลตฟอร์ม Steam ครับสำหรับเกมนี้ Zenless Zone Zero เกมแอคชั่นสไตล์อนิเมะจากค่าย HoYoverse ที่จัดเต็มทั้งงานภาพกราฟิกและระบบการเล่น ตัวเกมนั้นจะมาในแบบบรรยากาศเมืองญี่ปุ่น เราจะได้ออกสำรวจแก้ไขปริศนาควบคู่ไปกับการต่อสู้ที่มันสะใจมากๆ การเล่นจะเป็นการจับ สาม ตัวละครทำ combo skill สามารถเปลี่ยนตัวไปมากันได้อย่างอิสระ เน้นเล่นเองกดเองครับ ทั้งการโจมตีการเคลื่อนที่ใส่ skill ถือว่างานคุณภาพเอาจริงๆ นอกจากนั้นภายในเกมเนี่ยยังมีในส่วนของการเดินสำรวจและก็การใช้ชีวิตภายในเมืองกันด้วยพ่วงมาด้วยกิจกรรมประจำวัน เช่นการช่วยเหลือชาวเมือง การลงดัน เล่นมินิเกมต่างๆ จุดนี้ให้อารมณ์ประมาณคล้ายๆกับ Persona ไฟว์ กันอยู่ไม่น้อยแล้วครับ ตัวเกมนั้นรองรับการเล่นแบบ Cross Platform มาทั้งเวอร์ชัน พี ซี คอนโซล และก็เวอร์ชันมือถือครับ แถมรองรับภาษาไทยกันมาแล้วด้วย จัดว่าเป็นหนึ่งเกมฟอร์มดีแห่งยุคนี้ครับ ที่ต้องหามาเล่นกันให้ได้แหละครับ Wuthering Waves เกมแอคชั่น ทรี ดี Open World ครับ ที่จะมาในรูปแบบการเล่นจัดทีม สาม ตัวละครออกต่อสู้สลับการใช้งานกันมาได้ตลอดครับ ให้สามารถทำ combo กันได้แบบเน้นๆ ตัวเกมนั้นครับ หลักๆ แล้วจะเน้นไปที่การเล่นแบบคนเดียว มีเนื้อเรื่องที่ชวนน่าติดตามครับ ภายในเกมนี้ไม่มีระบบ auto นะ มาพร้อมกับระบบการเล่นเน้นความแอคชั่นสะใจครับ ทั้งแบบ Parry Counter Attack สามารถจับ monster ครับมาใช้เป็น skill ได้ด้วยสายลุยกดมือเองแบบ pure ๆจุดนี้น่าจะถูกใจกันอยู่ไม่น้อยนะครับ บวกกับ movement ต่างๆนะที่ภายในเกมเขาทำออกมาได้หลากหลายประเภทมากๆ ไม่ว่าจะเป็นของการโหนสลิงกลางอากาศ วิ่งไต่กำแพง ทุกอย่างนั้นทำได้อย่างรวดเร็ว พ่วงมาด้วยมินิเกมระหว่างการผจญภัยกันอีกเพียบ ส่วนทางด้านของงานภาพกราฟิกก็ตามคลิปที่เห็นนี้กันเลยครับ เป็นสไตล์แบบอนิเมะงานดี ภาพคมชัดจัดเต็มครับ ตัวละครภายในเกมนั้นมีทั้งแบบสวยหล่อเท่ใส่กันมาแบบแทบจะทุกแนวจริงๆนะรองรับการเล่นแบบ co-op กันได้ด้วย เล่นได้ทั้งบน พี ซี แล้วก็มือถือครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบแบบแอคชั่นฟันแหลกครับ งานดีๆแบบนี้ถือว่าแนะนำไปลองครับ มากันกับเกม DORONKO WANKO นี่คือเกมที่จะให้เราเป็นเจ้าหมาครับสะบัดโคลนทำลายข้าวของในบ้านของเจ้านายให้เสียหายมากที่สุดครับเรียกได้ว่าเป็นหมาที่ค่อนข้างเกรียนกันเลยนะ ตัวเกมเนี่ยสามารถหยิบจับของใช้ภายในบ้านมาเป็นอาวุธ หรือเป็นเครื่องทุ่นแรงในการทำลายล้างกันได้ครับ เน้นเล่นเอาฮาเอามันครับ ยิ่งบ้านเละมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งดีเท่านั้น ตัวเกมเรายังสามารถตกแต่งความน่ารักของเจ้าหมากันได้อีกด้วยนะ มีแฟชั่น costume หลากหลายรูปแบบหลากหลายประเภทครับ เห็นน่ารักน่ารักแบบนี้ครับ แต่ว่านี่มันคือหมานรกชัดๆ ตัวเกมเปิดให้เล่นฟรีกันแล้วครับ เอาไปเล่นสนุกฆ่าเวลาได้ดีมากๆครับสำหรับเกมนี้ ก็ครบทั้งหมดกับ สิบ เกมนะครับ ชอบเกมไหนกันบ้างนะ ใครที่อยากได้เกมแนวไหนเพิ่มเติมครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยล่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ